สวัสดีแม่ สวัสดีค่ะ
เอาไม่ได้กันเลยครับ
สวั สดีค่ะวันนี้ Sao Udon อยู่งานทุ่งอำเภอบันดุงค่ะ
เรา เบิ่งกันซื่อๆอยู่เว้ย
มื่อนี้พาอ้ายเจมส์มาเที่ยวงานทุ่ง
เห็นได้สองคนเลยได้กับได้
แล้วมัน
Only one นี่ 100 107 ลูก 100 เอาอยู่บ่
ได้เจมส์สีมันยิ่งสำนักสติ๊กกระบาดเนี่ยแต่ว่ามันสีแดงจากหลูกมันเนาะ
เอามามามาลูกเดียวได้ตุ๊กตานี่นี่นี่
เจมส์
ใส่ไปเลยเด้อ เล็งเข้าไป เอาไปหนึ่งตัวเลย
มาวัน that one
เอา 20
I want that one I want that
20 บาท เล็งลงอยู่
แม่ไปบอกมันจะไป
เอา นั่นแหละ โอ้ let's go โอ้เจ้า โอ้ no เอามายิงให้มาตกหนึ่งผู้เบาได้ตุ๊กตาเลย
Okay.
มา20 บาท 20 บาท
How many you use already?
20 บาท นี่นี่นี่ ใส่ทางนี้เด้อ
Honey, step right here. Right here, babe.
เนี่ย this one this one โอเค
Closer.
one two three นี่นะ
แม่เถาแม่เถาเสียลูกเคย
อ้าว นี่ เอาเนี่ยเอามันแม่นเนี่ยอันนี้แม่น เออนั่นแหละใส่ทั้งนั้นแหละ เราจวดสนาบ่มี โอ้โห
How many you get? Nothing.
เอาละครับเอา ยิ่งได้ไหมครับเอ้ย เอา20 บาทวะน่ะ เอาเอ้ยเจ้ามายิงนั่นก็ได้ติดล้านเลยเจ้า ให้เพื่อนเอาผู้เดียวเลยเนาะ โอ้โห
Well, let's take turn. I do too. No, let me do.
เออ เอาจวด
And you film it.
นี่แหละนี่แหละ
You have to hold it like this. Be careful. I have the wheel. I hold it.
ลูกละตัวนี่นี่ตัวนี้นี่คุณพี่ นี่ได้เลยเจ้าเนี่ย เจ้ามายืนอยู่นี่อ้าวบานี่ นั่นแหละเออ พูดอยู่นะเพื่อน เร่งดีนะครับอันนี้ลูกละตัวนะครับ20 บาทเลือกตุ๊กตานะครับ เรียบร้อย เอ้ย เฉียดไปนิดเดียว รีบถ่ายรูปมันเอาเห็ดป้ายแล้ว
Do it.
ฝรั่งก็มายิงกันนะ เห็ดป้ายแล้ว เรียบร้อย โอ้ย นิดเดียวนิดเดียว
เอาอีก 50 บาท
โอเคครับ จัดไปครับ
I almost get it. Yeah, I got you.
ยิงให้โดนสามด้วยพี่จะได้จัมโบ้เด้อ นี่ได้ตกลูกเดียวได้ทางนี้ได้เนี่ย ถ้าโดนสามนี่ได้จัมโบ้เด้เข้าไป เอ้ย นิดเดียว อ้าวลูกละตัวครับลูกละตัว เอาเรียบร้อยเรียบร้อยปั๊บ แจกครับเดี๋ยวนี้ฝรั่งก็ยิงได้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยง่ายๆนะ เอาอยู่เส้นนะพี่เนี่ยตัวที่สองยืนเส้นนะเจ้ามาเนี่ย เส้นขาวเส้นขาวนั่นแหละเอาเลยครับ เอาถอยจังหน่อยถอยจังหน่อยเดี๋ยวทอกแก่ ปกติอยู่เส้นกันหมดนั่นแหละอันนี้ใจดีก่อน โอ้ยเอาเรียกเอาพี่นี่ฝั่งนี้เนี่ย อันนี้ลูกเดียวนะครับผู้หญิงเนี่ยยืนติดร้านยิงตรงนี้นะครับเนี่ยยิงให้กับของมันตกนะครับ ลูกเดียวได้ตุ๊กตานะครับ20 บาทได้เลย นี่ลูกเดียวลูกเดียวได้ฝั่งนี้ อันนี้มา3 นัดครับ3 นัดได้ตัวใหญ่ มันง่ายพี่มันง่ายนะครับ เห็นไหมผู้หญิงยังยิงได้แล้วเนี่ยมาสุดรอ โอ้ยผู้หญิงยังยิงได้นะ เอาลูกละตัวครับลูกละตัว20 บาทมาคนน้องมา ยิงให้กับปองกาแฟมันตกในเลือกตุ๊กตาเลยครับ ลูกละตัว
Get that one.
อย่างนี้ได้เลยครับ
What? Okay, I got it all.
ปลาโพงก็ได้เยอะ ครับผม อ่ะยิงได้ครับ20
เอานะ
บาท
ตรงนี้แหละพี่
ลูกละตัวคนน้องมา
แจกตัวใหญ่เลยค่ะแจกตัวใหญ่เลย
เอา
พี่จ๋าดูก่อนค่ะแจกตัวใหญ่เลยนะ
ไงอะ
โยนกระป๋องกาแฟโยนให้มันตกกระป๋องเดียวพี่ก่อนมาดูก่อนมาดูก่อน
ไงคะ
ดูก่อนดูก่อนแจกตัวใหญ่นี่วิธีโยนคุณพี่ โยนให้มันตกกระป๋องเดียวค่ะที่ตุ๊กตาตัวใหญ่ดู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 เดี๋ยวจะโยนให้ดู
มีแต่อีกห้า
วิธีโยนนะคะ
มีแต่
โยนให้มันตกกระป๋องเดียวแบบนี้ค่ะพี่ดูดูดู นี่แน่ แค่นี้ก็ได้ตุ๊กตาตัวโตเลยค่ะ20 บาทพี่ แม่น่ะได้เลย
เอาผู้ได้ของ
ห้ามตกสองตกสองไม่ได้ ดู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 โยนให้ดูเบิ้ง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 
ตัวครับลูกครับ
โยนเบาๆ ชึบ
3 ลูก
เลือกเอาเลยค่ะ จ้า
One can.
ลูกเดียว20 บาท3ลูกได้3ตัว50 บาท
น้องยิงตัวนี้เลยนะไม่ได้ยิงข้างในเลย
ไม่เอา3 ลูก เอา5 3 ลูกค่ะ
อันนี้ใจดีครับ
ลูกละตัว ใส่เยอะเยอะๆนะได้แน่นอนจ้ะเราไหมจ๊ะพี่สาวเราไหม
50 บาท for three ball.
น้องสาวไหม
You see something you want.
สาวลูก50ลูกเดียว20 บาทนะ50นะคะ
เอาเลยนะ
เอาให้ได้นะคะ เอากี่ลูกค่ะเอากี่ลูก ก็ได้3ตัวค่ะ ลูกละตัวตัวละลูก3ลูกก็3ตัวนะคะ4ลูกก็4ตัวว่าจะไหน ดูยืดไปใกล้ๆงั้นละเจ๊ได้เลยค่ะเรียบร้อย มันโดนสองนะคะ เอามาถูกอันเดียวค่ะถูกอันเดียว
ตกได้ตุ๊กตา
โอ้ย ดูเบาๆ เอา
เรียบร้อย
เล่นยังไงดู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 เดี๋ยวโยนให้ดูวิธีโยนนะดูอีกครั้งนะคะคุณพี่ดูน้องคะโยนให้มาโดนกระเป๋าเดียวอย่างนี้
9 บาทได้เลยตุ๊กตาเอา
นี่แน่
ลูกเดียว 20 บาท
แค่นี้นะคะเลือกเอาเลยค่ะหนึ่งตัวนะคะแจกตัวใหญ่ค่ะแจกตัวใหญ่นะ
ได้ปะ
รับไปเลยลูกละตัวเอาให้ได้ค่ะ ไอ้ มันปลาเอาอย่างนี้มันไม่ได้ดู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  เบิ้ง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 
เบิงเบิง You wanna try?
เบิ้ง เบิ้ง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 
Okay, let's try.
ปั๊บ นี่แบบนี้นะคะเราไม่
ลูกเดียว
พี่จ๋าวันนี้นะคะ
I know.
ลูก
ลองวันสุดท้ายแล้วนะ
20 บาท ที่ใส่กระป๋อง
เผื่อพรุ่งนี้น้องๆไปโรงเรียนนะคะ
ตุ๊กตาเลือกเลยนะครับ 20 บาทหกลูก
อ่ะ 50
ค่ะ 50 บาท
50 for three. อ่ะ ให้เจมส์ลอง
กระป๋องเดียวค่ะกระป๋องเดียวแจกตัวใหญ่เลยจ้ะแจกตัวใหญ่เลยตัวจัมโบ้จัมโบ้เลยนะจ๊ะ
เอาจัดไปพี่น้อง เล็งดีๆครับยิงใกล้ๆนะครับวันนี้รถตกนะครับดู
เอาแม่
เอาได้ไว้จะไหนน้องสาว
Yeah, 50.
20 บาทนะครับยิงให้กระป๋องมันตกนะครับ
I get a change.
หนึ่งลูกได้เลยเด้อ
แม่แบบเงินทอนก็เพิ่น50
ลูกละตัวนะครับ
มา Stay on the line.
ไม่ตกนะครับ
Just one.
ตัวเดียว
Give me the big toy.
โอ้โห
Oh.
ลูกละตัวครับยิงดีๆ
เอาเดียวเดียวเดียว
ดูที่มือเรานะครับทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาได้เรียบร้อยเรียบร้อยอึ๊บอึ๊บ
โอ้
ดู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 โชว์ให้ดูค่ะวิธีโยนนะคะดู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 โยนไม่ได้เดียวปั๊บ
นั่น
นี่ เอา ว่าไงจัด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 
Last one แม่
ลูกละตัวพี่ 20 บาทครับ3
9 บาทเอง
ลูก
Closer, closer.
เอา
ลูกละตัว
เชื่อไป ไม่โดนเลยเอาดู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 ก่อนดูก่อนดูก่อน
Okay. Bye bye.
นี่นี่นี่โยนยังไงนะคะดูก่อนค่ะ
No, we gotta get another one. Go try another one.
โยนดูคนเดียวปั๊บ
ลูกละตัว
แบบนี้นะคะ
Give to my mom. My mom have it.
แจกตัวใหญ่ค่ะแจกตัวใหญ่นะคะ
อ่ะย้อนอีแม่เกม
แจกไป เลยแจกเอาเลยว่าไงน้องชายจัดวันนี้
No, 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 no. โอ้ยเดี๋ยวไปหาบอกไหมไปหาบอกไหม
เพื่อพวกนี้ไปโรงเรียนนะ